สวัสดีครับ อยู่กับแอดคนเดิมกับช่อง JM Channel นะครับ ก็ วันนี้แอดจะมาพูดเสริมเกี่ยวกับระบบ สัตว์เลี้ยงนิดนึง อ่า ก็ อาจจะเป็น เกี่ยวกับผู้เล่นใหม่เนาะ ซึ่งตอนนี้แอดก็ตั้งใจว่าจะทำคลิปไปในแนวทางที่สนับสนุนผู้เล่นใหม่มากกว่า ซึ่งตอนนี้ก็ แอดก็มีเรื่องจะมาแนะนำอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าแอดเพิ่งจะ ตัวแอดเองเลยเพิ่งที่จะสังเกตตรงระบบส่วนนี้ แล้วก็ เพิ่งที่จะได้เริ่มศึกษามันนะครับ ก็ วันนี้แอดก็จะมาพูดคุยกับผู้เล่นใหม่นิดนึงอ่าก็อย่างแรกเลยก็คำถามที่ผู้เล่นใหม่มักจะถามกันบ่อยๆนะครับ ก็เกี่ยวกับเจ้าแพ็คนี้นะครับผม ว่าแอดครับ แอดบอกว่าแต่ละชิ้นมันก็มีความแตกต่างกันเนาะ มีประโยชน์แตกต่างกัน ซึ่ง ถ้าเป็นตัวแอดเองเนี่ย แอดจะเชียร์หัวใจเพลิงหรืออาวุธธาตุไฟมากกว่า เพราะว่า เจ้าชิ้นนี้มันเหมาะกับผู้เล่นใหม่ตรงที่มันยิงกระจายไปรอบแมปนะครับ อ่าอย่างที่เห็นนี้ แล้วก็เจ้า ไม้เลื้อยนี้ก็จะยิงไปในทิศทางที่เราหันไปนะครับผม ส่วน ที่เป็นน้ำแข็งอันนั้นรู้สึกจะเป็นลูกซองเนาะ ก็อ่ะมันก็แล้วแต่คนถนัดเนาะ ซึ่ง อ่าอันนี้แอดจะพูดถึงผู้เล่นใหม่กันก่อน ก็ เราจะแบ่งเป็นสองสายคือสายฟรีกับสายเติมนะครับ ก็ แอดจะบอกก่อนว่าเออเจ้าแพ็คเนี้ยสำหรับสายเติมนั้น จริงๆแล้วการเติมเงินครั้งแรกไม่ว่าราคาใดก็จะได้แพ็คนี้ไปอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร แต่ว่าสำหรับสายฟรีที่คิดว่า ตัวเองจะเล่นสายฟรีจริงๆอะไรแบบนี้คือจะไม่เติมเลยไม่อะไรเลยเราก็ แอดก็ขอบอกว่าอ่าจริงๆแล้วแพ็คนี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์มากมายอะไรเนาะก็เหมือนกับส่วนเสริมที่ทำให้เล่นขึ้นมาง่ายนิดนึง แต่ว่าจริงๆแล้วสายฟรีเราเนี่ยเกี่ยวกับอาวุธทองถึงเราเล่นเล่นมาวันแรกอย่างแอดที่ทำคลิปพิเศษไปเนาะก็มีโอกาสเปิดได้อาวุธทองอยู่แล้ว แล้วก็ สัตว์เลี้ยงทองอะไรอย่างเงี้ยแอดก็จะมาสอนวิธีหาแบบไม่ต้องใช้เพชรในคลิปนี้เนาะซึ่ง ผู้เล่นใหม่หลายๆคนก็จะเป็นเหมือนกันก็คือแบบว่า จะชอบอซื้อแพ็คพิเศษสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะครับ ก็มักจะเอาเพชรไปโยนทิ้งกับ ไข่สัตว์เลี้ยง ซึ่งตรงนี้แอดก็จะมาแนะนำเนาะเกี่ยวกับคนที่แบบว่า ไม่ได้รีบหาสัตว์เลี้ยงดีๆใช้อะไรเท่าไหร่ ซึ่ง ตรงนี้ก็จะเกี่ยวกับระบบสัตว์เลี้ยงเหมือนกัน ยังไงขอให้ดูให้จบคลิปเนาะ ในระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งก็คือระบบหลอมรวมนะครับ ซึ่งด้านบนเนี่ย ปกติแล้วตรงระบบนี้เราสามารถที่จะเอาเศษที่ได้มาจากการผจญภัยสัตว์เลี้ยง มาผสมให้เป็นตัวได้นะครับ แล้วก็ ทางด้านบนจะมีคำว่าผสมผสานนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นการ ผสมสัตว์เลี้ยงระดับเดียวกันให้เป็นระดับที่สูงขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้แอดได้ลองผสมแล้วก็จัดว่าเป็น ระบบที่ค่อนข้าง work เนาะสำหรับสายฟรี ซึ่งเราก็จะเอาสัตว์เลี้ยงที่มาจากการหลอมรวมเศษ หรือว่ามาจากมอลเนี่ยนะครับ มาใช้ในการผสม อ่าเดี๋ยวคลิปนี้แอดจะลองผสมให้ดูเนาะ ซึ่งระบบผสมผสานก็ไม่ได้เข้าใจยากอะไรก็คือ ใช้สัตว์เลี้ยงระดับเดียวกันทั้งหมด ห้า ตัว แล้วมันก็จะหลอมรวมกันเป็นสัตว์เลี้ยงระดับที่สูงขึ้นหนึ่งระดับนะครับ ซึ่งตรงนี้ทำให้เราไม่ต้องไปเสียเพชร ในการซื้อไข่สัตว์เลี้ยงเลย เพราะว่าเราสามารถที่จะได้มันมาฟรีจากการลง ผจญภัยสัตว์เลี้ยง แล้วก็จากการใช้เหรียญเขียวแลกมาจากมอลนะครับ ซึ่ง ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงถ้าใครอยากจะทำสัตว์เลี้ยงแดง แต่ก็ ไม่ได้วุ่นวายอะไร เพราะว่ายังไงเราก็ต้องใช้สัตว์เลี้ยงมากกว่าหนึ่งตัวในการลงผจญภัยสัตว์เลี้ยงด่านหลังๆอยู่แล้วนะครับ อย่าง ด่านนี้แอดก็ลงไปสามตัวเนาะ ซึ่ง ด้านขวาบนพลังต่อสู้รวมเนี่ย มันจะมีผลก็คือ ถ้าเกิดว่าพลังต่อสู้รวมเราต่ำกว่าที่กำหนด มันจะทำให้การเคลียร์ดันเนี่ย การเคลียร์การผจญภัยสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันช้าลงนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นการแนะนำระบบหลอมรวมสัตว์เลี้ยงเพื่อให้เราไม่เอาเพชรไปทิ้งเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่ เพราะว่าแอดจะสังเกตว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยส่วนใหญ่จะเอาเพชรไปทิ้งกับ สัตว์เลี้ยงทอง ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถได้มันมาฟรีเนาะ ส่วนเพชรสีฟ้านั้นจะเอาไปทำอะไรมันก็ แล้วแต่คน อย่างเช่นการผจญภัยสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็มีการใช้เพชรฟ้าในการ เพิ่มรอบผ่านด่วนเนาะ แล้วก็ หลายๆคนก็จะมักจะไปซื้อเหรียญซื้ออะไรจาก มอลล์ ซึ่งอันนี้ก็ ตรงร้านค้ารีเฟซแอดก็มักจะมาซื้อเหรียญอาวุธทองประจำ แล้วก็ กุญจงกุญแจอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็ จะซื้อกุญแจกันในช่วงที่เราแรงสูงๆเวลสูงๆแล้วเนาะ เราก็จะซื้อกุญแจไปใช้กัน แต่แอดไม่แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ในช่วงแรกนะครับ เพราะว่า เอ่อของที่ได้จากเลเวลต่ำๆเนี่ยมันไม่คุ้มเท่ากับของเลเวลสูงๆ เราก็จะดองเพชรฟ้าเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อน เก็บเอาไว้ก่อนแล้วก็ไว้ใช้ในช่วงหลังๆเนาะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แอดก็มาแนะนำเกี่ยวกับการหาสัตว์เลี้ยงทองแล้วก็สัตว์เลี้ยงแดงฟรี โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเพชร ในการซื้อจากร้านค้า มันก็แล้วแต่คนเนาะใครอยากได้สัตว์เลี้ยงไวก็ซื้อได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเพชรเราก็ยังหาได้เรื่อยๆนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเนาะยังไงก็แอดก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามช่องของแอดไว้ด้วยนะครับแล้วก็ แอดก็จะพยายามลงคลิปให้ได้บ่อยๆเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็แอดมีแนวทางการทำคลิปเน้นไปในทางที่แบบว่าสนับสนุนผู้เล่นใหม่มากกว่าอ่าเพราะว่าผู้เล่นเดิมๆของเราเนี่ยผู้เล่นเก่าของเราก็มักจะมี ประสบการณ์แล้วก็ไหวพริบในการ ใช้ระบบต่างๆอยู่แล้วไม่เหมือนกับ ผู้เล่นใหม่ซึ่งบางคนก็ยังไม่เข้าใจระบบของเกมดีเนาะแอดก็จะมาเสริมกันในส่วนนี้ก็สำหรับคลิปนี้ แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ